มีไม่กี่คนนะคะที่ได้มีโอกาสถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิดค่ะและหนึ่งในบุคคลนั้นก็คือพลเรือเอกชูศักดิ์เสนานิกรมอดีตเจ้ากรมอู่ทหารเรือนะคะโดยได้รับพระเมตตาและความเป็นกันเองอย่างไม่ถือพระองค์ติดตามรายละเอียดจากคุณ Kanlayawee W คล้ายหงส์ค่ะ
พลเรือเอกชูศักดิ์เสนานิกรมอดีตเจ้ากรมอู่ทหารเรือเป็นหนึ่งในผู้ที่มีโอกาสได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลานานเจ็ดปีตั้งแต่เป็นคณะทำงานเพื่อประดิษฐ์จักรยานเผินน้ำจนถึงการต่อเรือตรวจการต่อ เก้าเก้าหนึ่ง ก่อนจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายรายงานความสำเร็จของการประดิษฐ์จักรยานเผินน้ำซึ่งครั้งแรกรู้สึกวิตกและกลัวมากแต่เมื่อมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททำให้รู้ว่าไม่ทรงถือพระองค์ทรงพระเมตตาให้ความเป็นกันเองและมีพระอารมณ์ขันด้วย พลเรือเอกชูศักดิ์เล่าว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในพิธีวางกระดูกงูเรือต้องมีการยิงสลุดจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดเพื่อถวายพระเกียรติ พระองค์มีรับสั่งถามว่าพระองค์สามารถถ่ายภาพสดุดได้จำนวนกี่นัด ซึ่งพระองค์สามารถจับภาพได้ถึง สิบเจ็ด นัดพร้อมกับแสดงภาพถ่ายให้ดูอย่างเป็นกันเอง เช่นเดียวกับการสาธิตปั่นจักรยานเผินน้ำที่มีรับสั่งว่าหากนายช่างปั่นไม่ไหวเพราะอายุมากแล้วพระองค์ก็คงไม่สามารถปั่นได้เช่นเดียวกันเพราะมีพระชนมายุพรรษามากเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของหลวงแจ่มสุนัขทรงเลี้ยงว่าจะสามารถขึ้นเรือได้หรือไม่
น่าสงสารเขานะ ตอนนี้เขาป่วยป่วยอยู่ ถ้าตอนนี้เขาอยากจะขึ้นเรือรบจะทำอย่างไร ผมตกตะลึงนึกไม่ถึงว่าจะเจอคำถามของพระองค์ท่านแบบนั้น ก็ได้ ถวายรายงานตอบไปแบบไม่เข้าท่า หรือพูดตรงๆว่าค่อนข้างเชยว่ากระผมก็จะนำหลวงแจ่มลงเรือบด ไปจอดเทียบบันไดเรือรบแล้ว อุ้มขึ้นไปบนดาดฟ้าพระเจ้าค่ะ ท่านก็ทรงหัวเราะ แล้วตัดต่อมาว่า อุ้มไหวเหรอหลวงแจ่มเขาตัวใหญ่นะ แล้วท่านก็หันมาที่ชี้ที่ผม แล้วตัดว่าอ้ออ้อ เขาอุ้มไหวเพราะเขาตัวใหญ่เหมือนกัน
อดีตเจ้ากรมอู่ทหารเรือบอกด้วยว่ารู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ถวายงานซึ่งตลอดระยะเวลาที่ได้ถวายงานพระองค์มีพระเมตตาต่อตัวเองอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีปล่อยเรือต่อ เก้าเก้าหนึ่ง มีรับสั่งถามถึงยิ่งรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท บัตรอวยพรสคสปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จึงเป็นสิ่งที่พลเรือเอกชูศักดิ์นำมาเก็บไว้บูชาตลอดมาเพราะได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์เมื่อครั้งเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่วังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และยังทรงตรัสไว้ว่าหากรับไปแล้วอย่านำสคสฉบับนี้ไปทิ้ง
จำได้ว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินทรงแจกสคสที่พระองค์ท่านประดิษฐ์ขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ท่านก็ ทรงหยุดไม่แจก แล้วท่านก็มองหน้าผมแล้วตรัสขึ้นมาว่า ไม่ทราบว่าทหารเรือเขาอยากได้สคสของฉันหรือเปล่า คราวนี้ ผมไหวทัน ผมรีบ ถวายรายงานต่อไปว่าอยากได้พระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็ทรุดตัวลงนั่งกราบฝ่าพระบาทของท่าน เมื่อกับผมลุกยืนขึ้น พระองค์ท่าน ก็ทรงยื่นสคสให้แล้วตรัสว่า เมื่ออยากได้ฉันก็ให้ แล้วอย่านำของฉันไปทิ้งเสียละ
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังสำนักพระราชวังออกแถลงการการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทำให้รู้สึกโศกเศร้าอย่างมากแต่ก็ตั้งปณิธานไว้แล้วว่าจะต้องเข้มแข็งและทำความดีตลอดไปเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ตลอดพระชนชีพทรงตรากตรำทำงานเพื่อประสบกนิกรชาวไทยทั้งประเทศ กรตุลศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะ